ก็ตอนนี้ก็ขายสปริงอยู่
ระเบิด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 กดวอลพูด
ต่อมาได้
ก็ผมนี่แหละเกมก็ผมแต่ว่าผมรอด
7 นาทีพี่หวังของผม7 นาที
ไม่โลมาไม่โลมาพูดไปแล้วยู
ตอนนี้ใช่ป่ะที่พี่หวังถือใช่ป่ะ
เพราะว่าโลมาดึงตำรวจให้
ใช่ใช่
เลยโลมาบอกไปแล้วเพราะว่าอยู่ตรงเขา
พี่ลองดูให้หน่อยไม่มี
บอกไปแล้ว
งงนึกว่ากรุ๊ปใหญ่
โอ้ไม่มีจริงโอ้สวยไอ้สัตว์ไม่มีจริง
แจ็คพอต
ฮัลโหลแม่งไม่มีจริงไหวอ่ะ
พี่หวังเช็คว่าไม่มีจริงด้วย
โอ้สวย
มันลดแค่มีดหรือมันลดหมดเลย
ลดทุกอย่าง
นี่บอกนะ
เผื่อจบได้เลยนะ
มึงบอกญาติมึงนะเบอร์5090โอนมา 20M เดี๋ยวกูชุบแล้วก็ปล่อยให้
รถไม่ใช่หรอ
ลดแค่ไม้มีดใช่เพราะปืนมันราคาแพงเกินเคยเห็นอยู่
โอ้ย
ไม่ปืนลดหมดครับลดหมดลดหมดครับลดหมด
วันนั้น MK ไม่ลดนะพี่ MK ไม่ลด
ไม่ใช่หรอ
ลดหมดครับลดหมด
MK ไม่ลดนะ
มันลืมพกว่ากันไม่ลด
เฮ้ยลงรถเลยลงรถลงรถลง
ปรับแล้วเหรอ
อาจจะคิดว่าแบบว่ากันแบบใครตีไกลแล้วก็ลดเป็น MK2 หรือเปล่า
ยูนี่นะครับ
เดี๋ยวพี่ลองดูดิเดี๋ยวก็รู้
ขึ้นดิขึ้นดิขึ้นดิ
มาช่างมันลดไม่ลดไม่เป็นไรแต่ว่าอาวุธอย่างอื่นมันลดขั้นอ่ะก็เหนื่อยอ่ะมา
นาโนใหม่หายโว้ย
ได้มันแถวเขาเส้นสภากำลังจะไปเส้นอากินะนะ
ค่ายทหาร
สี่แยกสภา
ที่มันมีญาติอะอยู่ไหนอะ
ค่ายทหาร
อะไรค่ายทหารเหรอ
ไม่กูไปเส้นสะพานเหล็กไปสะพานเหล็กค่ายทหารไป
หลังซ้ายแตกแล้วค่ายทหารหลังซ้ายแตก
กำลังไป
ย้ายสะพานเหล็กค่ายทหารย้าย
บ้าน MPK พี่บ้าน MPK
เฮ้ยฮอแท็กฮอแท็กฮอแท็กข้างบนฮอดำฮอดำฮอดำ
5 นาทีเองพี่หวังชิว
สำเนียกตัวเองนะเพราะกูไม่เคยเล่นผักครบตลอดสักวัน
เย็นไปของกูแม่งแคสเลยไอ้เหี้ย
ไม่แคสหรือศพหลุดมึงเช็คดี
ๆมันแคสมันมาเป็นสองละ
แค่ประธานมันจะมาที่เนี่ยกูเก็บลูกน้องมาหลายตัวละ
เพื่อนมาเยอะนะไอ้
ประธานมันก็อยู่ในประธานอยู่กับพี่เบิร์ด
ไอ้ตัว
ปืนไกลปะ
ตัวนี้
ปืนไกลปะยิงฮอดิ
ไม่ตัวนี้กลิ่นแรงแม่งตามมาที่จุดเลย
ผมบอกแล้ว
ตัวนี้กลิ่นแรง
ไม่ผมว่าแล้วตอนผมอุ้มทำไมไม่ตามมาไม่หยุดเลย
รถดิต้องรถดิ
ไอ้ตอนนั้นอ่ะ
ผมว่าน่าจะมีงานปิดตาจัมโบ้
ไม่
ตรง
แบบนี้มันก็ไม่แพงนะ
ค่ายทหารนี่มันไปได้หมดเลย
ต้องรถยังไงก็รถวันนั้น
ยังกูรู้
ที่เป็นเทค
พี่หวังพี่ว่ามันปิดตาจัมโบ้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยช่วยยิงฮอช่วยยิงฮอก่อนไอ้สัตว์จะโมเตเลต
เจ้าของสุสานนะมันแท็กใครวะ
ปืนไม่ถึงนะเด็เป็นรัว
หน้าปั๊มถั่ว
เออรอใกล้ๆ
คุกใหญ่ดีแล้ว
คุกใหญ่มันเล่นคุกใหญ่ได้มั้ง
ทำไมคุกใหญ่เป็นไร
กลับไป
คุกใหญ่มันจุดเยอะพี่มันหลายแก๊งอ่ะ
อ๋อ เอาตรงไหนดีวะ
สะพานเหล็ก
พันโฮมโปร
โฮมโปรเหรอ
ใช่
เออโฮมโปรโฮมโปรได้โฮมโปรได้มาโฮมโปรมาโฮมโปรมาโฮมโปรได้
มันมีจุดที่พี่แบบเหินขึ้นไปซ่อมได้
โฮมโปรได้โฮมโปรได้มาโฮมโปรได้มาโฮมโปรได้
ไปโฮมโปรนะกลับไปโฮมโปร
4 นาทีพี่เคสอาวุธอะสี่
มาโฮมโปรมาโฮมโปร
กี่นาทีนะ
4 นาที4 นาที
เฮ้ยไอ้เหี้ย4 นาทีเองเหรอ
พี่ปีเตอร์จะร้องไห้
สมีปาปา
ไม่ตอนแรกกูคิดว่าแบบมัน panic เองกูเลยลองจกเช็คดู
ไม่อะไรผมเช็คแล้วที่ผมก่อนบอกพี่ผมก็เช็คแล้ว
ขายบัตรประกันไปละ20 M บอกมัน
ไม่แต่ปืนมันลดกูจำได้เพราะตอนกูเล่นกับทิปเปิลเอ็กอะมันยังลดเลย
อ๋อลดใช่ไหมฮัลโหลเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนลองจบแล้วทักมาหน่อยนะ
คือมันต้องไปแจ้งเว้ยบางทีมันไม่ลดเว้ยบางทีมันต้องไปแจ้งนายกเอง
อ๋อเดี๋ยวเราแจ้งเองก็ได้พี่
ไอเรสมึงถ้าเคสมันเหลือ1 นาทีมึงไป
ถึงแล้วนะถึงแล้วนะผมถึง
เฮ้ยกูโดนยิงยางหนึ่งไอ้เหี้ยใครมันยิงยางกูวะ
เทสลาใครมันยิงเหรอพี่
ไม่ฮอ
โปรที่เหลือมาโฮมโปรมาเราขัดให้เพื่อนมาโฮมโปรมาขัดให้เพื่อนมา
ถึงแล้วถึงแล้ว
มีอีก3 นาที3 นาที22
หลวงพี่บอลครับ
ว่าไงเนาะ
ไอเรสมึงตอนนี้มึงจอดอยู่ปะแค่
อยู่โฮมโปรโฮมโปรเนี่ยขึ้นคันเดียว
มึงพิมพ์ในห้องแจ้งปัญหาก่อนว่า
ญาติมันสนามบินล่างนะญาติมันไล่กูสนามบินล่างนะ
ไปฟ้าคางไปเพื่อนมาเด้
ยิงนี้ยิงนี้ยิงนี้
กูสวนออกเหินโอเวอร์กูสวนออกเหินโอเวอร์กูมีตำรวจด้วยนะเว้ย
กูไปกูอยู่ใกล้กูอยู่ใกล้จัดกูอยู่ใกล้จัด
เหินโอเวอร์นะเหินโอเวอร์นะกูถึงแล้ว
เออกูอยู่
โอเวอร์เหรอเหินโอเวอร์มาดิกูไป
เหินโอเวอร์กูเหินถึงปั๊มละปั๊มเหินโอเวอร์
เออกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ลงมาข้างล่างเจอ
แต่คานอ่ะข้างหลังกูอ่ะ
ไม่22กับ24พี่หวัง
ตึกปูนใหญ่ละ
แต่ตำรวจตรงโปโป
ไม่มาโฮมโปรมาโฮมโปรมาโฮมโปรโฮมโปรหมดโฮมโปรหมด
แดงกูขึ้นตึกแดง
พี่ไปช่วยเคสในเมืองนะเคสเพื่อนอะ
สงสารเหมือนกันสงสารนะแต่จำเป็นต้องทำ
โฮมโปรโฮมโปรขอโยเนี่ยขอโยเนี่ย
ไปไหนต่อขอหน่อย
ถ้ามันพลาดบินต่ำมาทีนึงนะ
เพื่อนได้ไหมพี่ใครโดนไล่
อยู่หลังเขาละ
มันเอียนแล้วไอ้เหี้ยคอหลุดคอหลุดใช้ให้มือไดมอนเฮดแม่งเอียนแล้วไอ้เหี้ย
เออ
วันนั้นฮอกี่เอ๋อวะ
เดี๋ยวอยู่6 7แล้ว
น่าจะเข็ดแล้ววะพี่ผมว่าโอ้ยกระสุนหมดเลย
จะหมดแล้ววะ
กี่นาทีคำถาม
เหลือ8 นัดไม่ยิงแล้วนะ
หลังกูใหญ่อยู่โฮมโปรนะพี่มาได้นะ
กี่นาทีคำถาม
ไม่22กับ24พี่หวังถ้าผมจำไม่ผิดอะ
เวลาคุกไหม
22กับ24
ผมว่าติดโค้กตรงนี้ได้
เจอกูแล้ว
เออลงมาได้ป่ะตึก24มันขึ้นไปเยอะเลยนะตำรวจอะ
น้องตึกแดงกำลังลงกำลังลง
พี่แต่มันเล่นสวยจัดเลยนะเยี่ยมปืนใหม่มันไม่พกมา
ฆ่ามาดิมันจะยืนรออะไรมันก็ฆ่ามาดิอ๋อเพื่อน
ที่มัน
ญาติมันในเมืองใช่ปะ
ยิงผมทำไมนี่
อันไม่ยิงมึง
ไปเหินโอเวอร์
ไปแล้วมั้งยังไงวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้เคสได้แบ็กนะที่มันแคสอ่ะนี่เคสได้แบ็ก
ฮะ
คือแดงเขียว
แปลกไว้ตัวนี้ว่างก็แคส
สามท่อนะ
ไอ้แบ็คนี่ก็ตัวตึงนะ
สามท่อขับออกนอกเมืองมาละ
ผู้ใหญ่มานะมานะหน้าโฮมโปรนะ เราขัดอย่างเยอะตอนเนี้ยถ้าเกิดมาก็คือจับตายอ่ะ
มันเป็นเหี้ยอะไรต้องขับสวนเลนวะไอ้เหี้ย
ใหญ่จริงนะตำรวจอ่ะกูบอก
เยอะมากนะเยอะมากนะ
มาดิมาดิมาดิ
ตำรวจมาคันหนึ่งนะโฮมโปร
ยิง
แตกแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยข้างหลังรถไอ้นี่ว่ะ
คันใหญ่ครับพี่ตามเบียร์มาว่ะ
อุรุญาตมันด้วยอุรุญาตมันมาปั๊มกู
ตีขึ้นมา
หน่อยกูมีซาเวีย
ขึ้นมาช่วย
ตาเวียไล่
หน่อย
ออกจากในเมืองทุกคน
มีอะไรต่อบนอะไรเขียว
อยู่คาโนเนี่ยตอนเนี้ย
เขาใครเมื่อเพื่อนมาหน้าคุก
หน้าคุกหน้าคุกนี้มาหน้าคุกนี้อย่าเบอร์อย่าเบอร์
เห็นบ้าเห็นบ้าเห็นบ้ามาไล่เพื่อนเราอ่ะเห็น
กูไม่ทันนะ
ไหนอ่ะพี่ฟาร์ม
ไอ้เหี้ยแม่งปล่อยหมดเลย
ท่อแล้วตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ย
สามท่อแล้ว
ปล่อย
เฮ้ย
เพื่อนโฟกัสหน่อยดิ
กูอยู่สามท่อเนี่ย
ไปไหนเนี่ย
โอโปไล่
กูอยู่สามท่อเนี่ย
ไปได้สามท่อได้สามท่อได้มาสามท่อเลยมา
ไล่มาสามท่อเลย
ใครเทรดกูว่าอีก4 นาทีมันเอ๋อในเคสเนี้ย
น่าจะ24 24
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
สองยางรถจะพังกูอยู่สามท่อกูยืน
มีนาโนบ้ามีนาโนบ้า
กูมีนาโนกูมีนาโนกูขอคันนึงกูมีนาโน
เนี่ย
ประมูลอะไรเพียบเลยมึงมาดิมึงมาดิ
ขึ้นได้ขึ้นได้
มา
ขึ้นดำขึ้นมาขึ้นมา
อย่านัวอย่านัวอย่านัวรู้แล้วรู้แล้ว
แป๊บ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 กูลงไม่ได้แป๊บแป๊บ
ขึ้นรถผอบอมาเลยผอบอไปรับ
พีเตอร์มาหากูหน่อยพีเตอร์มาหากูหน่อย
ไม่มึงขัดตลอดิมึงขัดตลอดิมึงขัดตลอดิ
ให้แบบนี้
ศพไปแล้วมันเอาศพไปแล้ว
ไม่ทันแล้ว
แก้รอแก้ไม่อะไรรอแก้รอแก้
อะไรวะแบ๊
มันชุบแล้วมันกูแตกกูไม่ทันกูไม่ทันกูไม่ทัน
นาทีเดียวนะ
เอาออกไปให้หน่อยกูได้มันอีกตัวนึง
นาทีเดียวเว้ยตัวเลย
เหลืองใคร
ไปเลยเบลแล้ว
มันยังโชคดีไป
เรียบร้อย
เจ้าของเว็บเจ้าของเว็บ
เรียบร้อยไปแล้ว
เจ้าของเว็บเถื่อนเจ้าของเว็บเถื่อน
ไปนะ
นาโนใหม่ปืนใหม่
ไอ้สัตว์นี่กบฏโฮปนะไอ้เหี้ยมันมาช่วยพี่หวังเว้ย
แต่คนไหนอะ
ใครวะ
ไอ้มานูโฮปอะ
โอ้โหที่
นั่นน่ะดินั่นน่ะดิฮัลโหลใครอ่ะ
นี่มันใครมันมาเป็นกูโนบเนี่ย
สรุปมันหายไหมมันหายไหม
พี่หวังเด็กพี่ไหม
ใครตรง
แบ็คผบมาแบ็ค
ไอ้มืออยู่อ่ะชวนให้หน่อยดิ
ไม่ใช่เขาร้องไห้แล้ว
เคสกี่เคสพี่ตอนนี้เหรอเคสกี่เคส
ไอ้กรุ๊ปใหญ่ไปรอแก้เคสดิ
เราต้องไปแจ้งนายกแม้ว่ามันลดขั้นอ่ะ
เดี๋ยวไปแจ้งเดี๋ยวไปแจ้ง
ต้องแจ้งต้องแจ้งได้แจ้งได้
ก็ได้พี่จบรีบ
ใครว่างอ่ะใครว่างไปแจ้งก็ได้
แจ้งเลยอย่าจบรีบมันมีผลต่อไฟ
ใครว่างก็ไปแจ้งเลยบอกว่าคนนี้ไม่มีอาวุธนะเอ้ยไม่มีบัตร
พี่หวังหนูว่านะ คนที่แจ้งที่ดีที่สุดคือคนที่อุ้ม
ใช่คนอุ้ม
แล้วคนอุ้มอุ้มอยู่
แล้วก็ไม่
ไม่ฟังนะมึงก็แค่ไปแจ้งแล้วใครเป็นคนห่อ
ไอ้เหี้ยชนให้หน่อยพี่โหล
คือกูก็อยากไปแจ้งอะนะแต่กูอีกสองเคสกับฮอยหนึ่งลำ
มึงก็แค่ไปแจ้ง
ผมเจอ L2 ในอุโมงค์ใหม่ผม
ไปหลังแตก
รถประมูล
แตกไปหลังแตก
ไปรถประมูลรถประมูลรถประมูล
หนูไปแจ้งให้
ชนให้หน่อย
พี่หวังไม่แน่ส่งผมลงเท้านะเดี๋ยวผมแยกกับพี่เดี๋ยวมาให้ดึงไป
กูนี่ว่ะกูแบบ กูรู้สึกผิดว่ะไอ้เหี้ยทำเขาอาวุธหายอ่ะ ไอ้เหี้ย
เพราะผมรถผมยื้อเขา
เป็น30-40 ล้านเลยนะมึง ตีกันเป็น50-60 ล้านเลยนะน้องใหม่อีกอ่ะ
อยู่แล้วเนี่ย
เหี้ยรู้สึกผิดว่ะ
ตึกลุงอ่ะ
รู้สึกผิดจัดเลยอ่ะ น้ำตากูไหลเลยอ่ะ กูก็ศพหลุดเลย เอาลงมา เอ็มตามเลย โอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง take สอง take สอง take สอง
กูพี่ใหญ่อยู่ไหนกูพี่ใหญ่อยู่ไหนพี่หวังโดนเขาอย่า
ไม่มาอย่างไวอ่ะ
พี่หวังโดนซาเวียกูพี่ใหญ่อยู่ไหน ผมโดนแถวไอ้ขายปลาแลนเขียวกำลังไปสามท่อนะ เจอสามท่อเจอสามท่อ สามท่อสามท่อเออกำลังไปละ
กูจะใช้เบรกเอาดีกว่าใช้เบรก
พี่หวังอยู่คาโนนะตอนนี้คาโนทุนมากเยอะมาก คาโน อยู่หนามบอลนะหนามบอลตอนนี้ รอเส้นล่าง นี่เลย
ตีดิมึงตีมันดิ
มา ไม่
หวังมีเบรกเอานะ
นี่ก็มี
ไม่แน่ก็มารอประกบไกลๆก็ได้ เดี๋ยวเทศได้รอประกบไกลๆเลย เออแรงเลย
ตายเลย
บน โล มาเทศหน่อยดิ
ตายเลยอ่ะ ชนตายเลยไม่อยากใช้อ่ะ โอ้กี่สุปาเกมได้ไงทั้งต่อต่อเลย เคสที่จะ เคสอาวุธหายไปแล้วเว้ยบี ไม่มีบัตรประกันอาวุธหายปืนใหม่นาโนใหม่ ล่องไปแล้วมึงล่ะ แม่งชนกูตายเลยอ่ะจริงจริงจริงแม่งหายไปเลยสงสารที่ไหน กูกดลงไปเลยย้อนดู
ยิงนะครับยิงหน่อย ยิงนะครับ
ย้อนไม่ถึงเลยอ่ะ ใช่เหรอไม่หายเหรอไม่ใช่ปืนใหม่แบบใหม่ กิฟนะปืน MK2 ปืนไอ้นี่นะปืน ไอ้นี่ ปืนยิงไวอะนะไม่หายเหรอ
พี่ของมาตี
ดี
ข้างๆเราอะ
หายดิ ไม่มันเป็นที่ระบบ มึงอย่าพูดดิเดี๋ยวมึงโดนยึดนะไอ้สัตว์ วันนั้นกูไปแก้มาแล้ว โหตอนรอเขาตีเพื่อนผมเราเห็นไหมทางขวามือ
อะไรนะครับ
เขาตีเพื่อนผมอยู่ไม่เห็นเหรอ เฮ้ยเขาตีปล่อยเขาตีได้เลยนะเขาได้แหละ
ตรงนี้เปิดวงเคอร์ฟิวได้ไหมเนี่ย
อันนี้อุ้มใช่ไหม
ไม่ได้อุ้มครับขับรถ สองคนอีกสองคนอุ้มครับ เอ้ามึงพูดทำไมอ่ะบีมฮัลโหล คือ ของไงมึงดีวะ โง่
คนนี้เขาอุ้มใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เจ้าของรถ
เป็นคนขับครับไม่ได้อุ้ม
ไป
ย้ายสะพานเหล็ก
เฮ้ยยาว ไม่ถึงว่ะ เปิดย้อนหลังไม่ถึงไว้ ขึ้นหายไปแล้วแต่เองไปทัวร์ไปเลย <laughs> โอ้เซ็งไหวเอ้ย ไอเบมไม่เห็นอ่ะโฮปตีอะไรโอเคนะโหดนะ นี่ดูสกอร์ด้วย 14-0 นะไอ้เหี้ย100 ใบยาวๆไป <laughs> โอ้ แต่มึงดู ทิปเด็กกับเอเคเนี่ย มึงดูทิปเด็กกับเอเคเนี่ยเหี้ยโอ้โห
อะไรอ่ะพี่หวังเหรอ
ใช่ สกอร์แม่งไวจัดเลยปิดเทปปิดทวิตก่อน เฮ้ยทำไมมัน ค้างวะ stream อะ stream ค้างวะ สกอร์ไปไกลจัดเลยวะอ่ะ42แล้ววะ เออกลับโฮมกลับดับเบิลเฮดตอนไหนน่ะ ยังแล้วเดี๋ยวแจ้งครับ
หลุดหมดทุกอย่างแล้ว
กูเกลียดใช้เบรกเอาเฮียตำรวจแม่งเยอะเกิน
ขึ้นมาพี่หวังขึ้นมาพี่
หวังไปไหมครับ
นั่งสี่เหรอ
มาเวลาเพื่อนเรียกตัวหลุด
ไม่ใช่นั่งสี่นะไม่ใช่นั่งสี่พี่เขาห้ามนั่งสี่พี่หวังพี่หวังลงไป
แก้เคสให้
ไอพี่
อะไรวะมันนั่งสี่เหรอ
ห้ามนั่งสี่ใช่รถ
อ้าว
แบ็คตรงนี้ก็พอแล้วเนี่ย
มันจะใช้เวลาหน่อยไม่ต้อง
มันนั่งสี่เหรอวะ
หน่อยแต่ว่ามันชัวร์นะ
เตอร์อยู่ไหนเนี่ยเคสไหน
ได้
ไอ้รามาไปแจ้งแล้ว
กูโดนฮอแท็กนะเกเหลือ10 นาทีนะ
เอ้ยกูโดนศพเลอใส่ไอ้สัตว์
ฮะ
กูอยู่ร้านสักตำรวจ5 คัน6 คัน 7 คันเลยเพื่อน
แต่พี่ลองย้อน
โอ้โหไอ้เหี้ยอยากกระทุนลอยไว้ก่อนเลยแป๊บนึงมึงต้องมาเยอะกว่านี้เว้ยมึงมาน้อยเกินไอ้แบ็คกูไอ้กูขาดได้เท่าได้แค่นี้ก่อนนาย
กูอุ้มอยู่ป่ะไง
ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึงกูพูดผิดกูบอกว่ากูใหญ่มึงมาดิไอ้เหี้ยโอ้โหเยอะโอ้โหเยอะเกินเยอะเกิน
ไหนอดัมเสียงกระตุกมากเสียงกระตุกมาก
ฮัลโหลกูใหญ่ตอนนี้มาตรงนี้ด้านล่างไฮเวย์แจ็คเดอะริปเปอร์ไอ้ตรงอะไรว่าแลนด์เดอะริปเปอร์อะแลนด์เดอะริปเปอร์อะ
คาสิโนไฮเวย์คาสิโน
แลนด์เดอะริปเปอร์ได้ยินเปล่ามึงมาแลนด์เดอะริปเปอร์นะในประเทศมาแลนด์เดอะริปเปอร์นะ
แลนด์เดอะริปเปอร์ไป
นายนายขึ้นมานาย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 
ชนวะ
ดาบสามารถ
กูนาย
หนูได้ไหม
อะไรอ่ะ
ต้นหาโคตรปู่โคตร
แบนหมูอะไรวะ แบนหมูไหนอะหมูบีมเหรอ แบนด่าไปแบนกันเองซะแล้ว ใช่ไหมแหกคุกเลย มาแล้วมาแล้ว
ตอนแรกมันเลอใส่กูกูโคตรรั่วเลยแม่งกูถามว่ามึงด่า
ตำรวจมาของจริงไอ้เหี้ยเนี้ย
ผับรวดมาผับรวดมา
มาแหกคุกให้พี่หน่อยเดี๋ยว
ผับไหนเนี่ย
กูใหญ่ไม่น่าคุกเร็วมึงต้องขัดให้เพื่อนยังไม่หมด
เฮ้ยปีเตอร์มึงข้ามตำรวจแค่นี้มึงข้ามวันนี้แล้วมึงเอารถมาต่อเพื่อนมึงข้ามแล้วรถมาต่อ
ใหญ่ไปย้ายไปหน้าคุก
ไม่พี่ไปเข้าห้องน้ำมา
ก่อนเลิกก่อนเลิกแผนทุกอย่าง เลิกแผนไปหน้าคุกก่อนไป
อุ้ย
ปีเตอร์ดูแลเส้นติดร้อย
มันมีตอนรีบเพิ่มเหรอ
ตี กับแป๊บเดียวเดี๋ยวเฮียอย่าพลาดไฟนะเว้ยโดนสวนได้นะ
ที่16
ที่วันไหนอ่ะ
ไอ้บัวมาดิบูลั่นดิบู
วันนี้เท่าไหร่อ่ะ
รอช่วยพี่บูรอช่วย
สองวันเนี่ยไม่ได้ตีวัน
มาแล้วครับโทษทีโทษทีครับ นะครับตอนนี้
กดตังค์ได้ไหม
แหกคุกไหม
ตำรวจมาเต็มหน้าผับเลย
บางบนมานี่บางบนโอ้โหเราโหดว่ะเร็วๆเรายื้อจัดเลยว่ะ
ไหน
เยอะมากเลย
กระดาษเบลบนกระดาษบนกดได้อยู่
ไม่ถึงว่าพี่ผมในเมือง
อย่าไปครับอย่าไปแต่ช้าหน่อยนะ
ยื้อไว้พี่ไว้ผมอยู่
แหกคุกพี่หน่อยเดย์25
เดี๋ยวผมไปเองพี่หวังแหกคุก
กระดาษบางบนกระดาษบางบนเลย กูกดให้อยู่เร็ว
ว่าพอแล้วอ่ะรอไฟใหญ่ดีกว่ากูเกลียดแล้วเหนื่อย
หรือว่าไงดีเฮียหวังได้หมด
เออรอไฟใหญ่ดีกว่ามันน้อยอ่ะเหนื่อยตำรวจเยอะแล้ว
ไม่ถามมันไหมถามไหมว่าไฟใหญ่ไหม
ตำรวจมา37แล้วอุ้มยากอุ้มยาก
ใครครับ
ยาก
พี่หวังก็ไอ้นี่ไหมก็ฆ่ามันแล้วก็ไปหลูปะล่ะ
ใช่ไปดูโรงพยาบาลไปดูโรงพยาบาล
เออฆ่ามันไปหลูโรงพยาบาลฆ่ามันไม่ห่อไม่ห่อ
มันดีกว่าไอ้แบบมันดีกว่าเพิ่มความ
โอเคพี่
เกมนี้บัฟมัน
พี่กดไว้เลยครับผมกำลังไป
กดอยู่ผมมีเคสเนี่ยเดี๋ยวมันมาถมเนี่ย
โอเค
เหนื่อยเฮียเกือบตัวหลุดอย่างเงี้ยมึงดูตำรวจตำรวจ37เฮีย
พี่อยู่ไกลแต่กำลังไป
อยู่ผมโปรแล้วพี่อยู่ผมโปรแล้ว
ไป
เอ็มเคกับนี่เขาไฟยังวะ
โรงพยาบาลเนี่ยเดี๋ยวมันก็มาชนโรงพยาบาลอย่างนี้ไหมเชียว
มาแล้วประธานเขาเริ่มลงจากบัลลังก์แล้วเขามาลงสนามแล้ว
สวย แม่งด่ากูพังแบบแม่งด่ากูเหมือนกับมันแค้นกูเวอร์ชันโอ้ไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยตัวเสียง
ตัวไหนวะที่ด่าพังอ่ะ
ฮัลโหลมีใครเอาไปส่งหนึ่งไหม
ไอ้ทรงผมแบกกลาง
ไหนพีเตอร์
อะไรแบ็ค
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นอกเมืองเส้นตกปลา
ไอทางเลี่ยงเมืองมามึงมารถกูมึงเอารถกูมา
ทางเรียบเมืองคือตรงไหนวะ
เนี่ยปั๊มแถวมะพร้าวอ่ะ
จะเกม
ปั๊มลายมะพร้าว
อยากไฟใหญ่อ่ะ
ขับสิ
ก็เป็นรถผบวิ่ง400อ่ะ
มีสองศพเนี่ยพีเตอร์
เออแบ็คอุ้มดิแบ็ครถโหด
ผบวิ่ง400อ่ะพีเตอร์
ก็ทางตรงอ่ะทางตรงปีศาจพีเตอร์เหมือนกูจะโดน
เอ้ยผบโดนจับปะเนี่ย
ไม่หัดแล้วเมื่อไหร่จะเป็น
มึงเปิดหวอดิแบ็ค
เป็น
แล้วทำไมไม่ขับ
เปิดหวอด้วย
ไม่สบาย
ขึ้นรถเนี่ย
ไม่
อยู่ปั๊มรถแล้วปั๊มรถแล้ว
ไม่กู
เป็นไรไม่สบาย
ไม่หน้าคุกก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเคสเอ๋อหมดอ่ะแล้วเดี๋ยวไปโรงพยาบาลถ้าเกิดยกเว้นว่าเพื่อนฆ่าเลยนะ
ปัญหาเลยพีเตอร์
ยากนิดหน่อยแต่ออกได้
พี่เป็นไงบ้างครับตายยัง
อยู่กดอยู่
ถึงแล้วถึงแล้วพี่ถึงแล้วถึงแล้วอยู่ตรงหน้าปั๊มเลยปะ
มึงซ้ำอยู่ในข้างในปั๊มเนี่ยตรงเพาเนี่ยเพาเลย
ไปซ้ำดิไปซ้ำดิอย่าช้าอย่าช้าเร็วเพื่อนจะได้เปลี่ยนกรุ๊ปเร็ว
กูปะเนี่ยเร็วรีบมา
แก๊งเล่นยากเว้ยเร็วๆอย่าช้า
ติดอะไรวะ
ปีที่ไหนอะ
ที่ใหญ่นะแกไปที่ใหญ่แกไปที่ใหญ่
แล้วแม็กอยู่ไหนแล้วแบ็คแบ็คเพิ่งเกมดิแบ็ค
แกไปที่ใหญ่นะ
ไอเลสเขาใส่
อยากไฟใหญ่ว่ะพี่เคยอยากลงไฟได้ป่ะพี่อยากลงไฟอ่ะ
กูถามดีๆสัตว์
เลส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 
หมดตัวเลยนะน้องใหม่
ได้เวลาคุกเราเยอะอะต้องรอก่อนเนาะ
ไอแบ็คอยู่ไหนอะไอแบ็คไอแบ็ค
โรงพยาบาลใช่ไหมไปกับโรงพยาบาลใช่ไหม
ไปรอเฝ้าเลยเอากลับโรงพยาบาลเอาไปหลุดโรงพยาบาลเลย
ได้เดี๋ยวเฝ้าให้เดี๋ยว
กูใหญ่เคลื่อนไปโรงพยาบาลเลยเคลื่อนไปโรงพยาบาลเลยคนรู้มา
สองศพนี่เอาไงนี่
แก้เคสพี่ยังพี่พอเอ้ยพี่พอเชียยัง
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนพีเตอร์มึงอยู่ไหน
มันโดนจับ
เลยรอหน้าผับเลยเทสหลังผับด้วยว่าแบ็คหลังผับหลังผับ
เฮ้ยมึงเวลาคุกเราเยอะป่ะ
พีเตอร์มึงกูจะโดนคอแท็กพีเตอร์กูโดน
มีคนนึงพี่11 นาทีพี่หวัง
15 นาที15 นาทีผมน่าเยอะสุด
พีเตอร์
เกมใหม่เฮียเหลือ2 นาทีอยากจับเข้า
มาหลังผับได้ปะมาหลังผับเลยได้ปะ
เจอแล้วไอ้เหี้ย2 นาทีอะ
พี่หวังผมเหลือ15 นาทีน่าเยอะสุดเอาผมโดนเจียวคนสุดท้าย
ไปไหนวะ
16 16
ไป20
อยู่หลังผับปะแบ็คมาหลังผับหน่อยดิ
เฮ้ยผมเจอพี่พอแต่ไม่เจอมันแล้ววะ
ไปไปไปไอ้เหี้ยเอามันไปหลุดโรงพยาบาลเนี่ยเหนื่อย
ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลเร็วไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล
ว่ะ
ไอแบ็ค
มึงเนี่ย
แวะไปเสร็จของคน
มึงเตรียมตัวคอมพังเลยเหี้ยมีสองมีสี่แก๊งอะตีอะมีโฮปอะรักโอเคอีกอะ
ไปโรงพยาบาลเลยไปโรงพยาบาลนะ
ผับแบ็ค
ใจเย็นดิกำลังไป
รอตัดให้แบ็คหน่อย
คนอุ้มที่เหลือต้องใช้ skill play นะต้องใช้ skill play ตัวเองนะยกเว้นว่าจะมาโรงพยาบาล
รถวิ่ง400อ่ะไม่หลุดได้ไง
พีเตอร์รถวิ่งกี่ร้อยพีเตอร์
เฮ้ย400อะไร
แจ้งอะไร
รถผบอ่ะ400ดิ
มั่วเกิน
แจ้งอะไรเหรอ
มายังมายังโรงพยาบาลอะอย่าช้าดิ
แจ้งอะไรวะ
ให้แบ็ค
แล้วก็ครับ42 1ครับพี่ถามมาหน่อยว่าเขาแจ้งพี่เดี๋ยวปัญหาที่หลังพี่ถามให้หน่อยว่าเขาแจ้งพี่เดี๋ยวมีปัญหาที่หลังพี่งงว่ะ พี่ถามให้หน่อยว่าเขาแจ้งพี่เดี๋ยวมีปัญหาที่หลัง อ๋อเขาแจ้งยัง ลามะ
ก็ไม่โดนนี่พี่
ลามะ
อยู่ในตัวก็ผิดอยู่ในตัว
เจอก็โดนแล้ว
ลามะไปถามนายกหรือยัง
แล้วถามแล้ว
หายังสรุปหายัง
นะพี่นิว
เขาลดขั้นไปแล้วเขาลดขั้นไปแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนล่ะ
เราย้ำเขาด้วยเหรอ
อาวุธหาย ปืนลดขั้น ลดขั้น เราทำบาปเขาเกินไปปะวะ เฮีย เขามีสิทธิ์เลิกเล่นเลยเนี่ย เฮียลั่นว่ะ ลั่นว่ะ เราทำบาปเขาเกินไปปะวะ แบรี่อุ้ย หัวหน้าแก๊งมันอยู่ด้วย แบรี่ โอ้โห ไม่พกบัตรประกัน สวยชิบหายเลยเปลี่ยนสีรถอ่ะ ปืนใหม่อ่ะเอาง่ายนะปืนใหม่ก็40ตีไปตอนนี้ราคามา40ล้านอ่ะต่ำๆเลย40 ล้าน นาโนใหม่15 ล้าน อุ้ย ต่ำๆ60-70 ล้านเลยนะ60 ล้านเลยนะ หวานเจี๊ยบเสียทั้งบ้านเสียทั้งอาวุธหวานเจี๊ยบ <laughs> โง่ บ้านก็เสียอาวุธก็หาย เดี๋ยวจบรีบไปฟ้องพ่อแล้ว <laughs> พี่ โอเคครับผมโดนดันมันเทตีบ้านแตกเสียบ้านอาวุธก็หาย <laughs> ฟ้องพ่อมึงดูไหวอ่ะ บัตรก็กิฟได้ไม่มันน่าจะลืมอ่ะ ลืมน่าจะลืมตรงนี้ แบบ แล้วแบบมัวแต่ฝอยอะหมดแล้ว หรือไม่ก็เอาเก็บตู้อะแล้วไม่ได้ดูอะ เอาเก็บตู้แล้วไม่ได้ดูอะ สวยไปไหวอะ รอบนี้สีเขียวแล้วกันนะน้อง ที่ว่าเล่นไปเรื่อยๆมันอยู่ที่วินัยคนในแก๊งครับว่ามันเป็นเซตเดิมอ่ะไม่เปลี่ยนเซตอ่ะเข้าใจไหมพอเป็นเซตเดิมอ่ะมันเล่นเข้าใจกันอ่ะมันก็มีสิทธิ์อาจจะไม่ได้ชนะแต่อาจจะแบบ ไม่ได้แย่จนแบบขาดอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้มันเรื่องอาวุธมันฟาร์มขึ้นง่ายครับ มันไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก เขียวอะไรเนี่ยเขียวนีออนนะนี่ นีออน เกิดละ เออหมดแล้วของเล่นอ่ะ เอ็ด ดูจัดอะไอสัตว์ เกี่ยวนีออนอะ นี่มันร้องไห้ยังไงเนี่ย ฮัลโหลอดัม ไอ้ดำ อ่ะมันมองเงียบจังวะหรอ ไอ้ดำอยู่ปะ กู ว่ากูไม่ไหวแล้วว่ะไอ้เหี้ย จบนี่กูต้องออกว่ะเหี้ยกูสำนึกผิดไม่ทันว่ะ สงสารเขาว่ะเหี้ย50-60 ล้านเลยนะเว้ย น้ำตากูไหลอ่ะไอ้เหี้ย
แม่งกอดอุ้มอยู่หัวเราะคิกคักคิกคักอยู่เลยอะไร
น้ำตากูไหลไอ้เหี้ย
จะไม่รู้หรอกไอ้เหี้ยผมก็อุ้มชิวๆอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยเจอแม่งเฉยเลย
เว้ยน้ำตาไหลเลยไอ้เหี้ย
อะไรหายวะพี่
ไว้กันก่อนนั้น
ปืนลดขั้น นาโนใหม่หาย
นาโนใหม่ก็หาย
ใช่เหรอนาโนใหม่หาย
นาโนใหม่หาย
แล้วมาเชียร์ขาวสนับขาวอะไร
โอ้ยอุ้ยกูเหี้ยจะร้องไห้เนี่ย
หายเหรอ กูนาโนหายด้วยเหรอ
พี่หวังเหี้ยน้ำตาไหลพี่หวัง
น้ำตาไหลเลย
สยองจริงนาโนหายอ่ะสยองจริง
น้ำตาไหลยังไงให้มีรอยยิ้มวะ เหี้ย
ครับทำไมเฟรมเหลือ12ครับ
โอ้เฟรมน่าจัดเลยว่ะเฟรม300อ่ะเหี้ยโรงพยาบาล นี่เมืองเขาดีจริงๆเลยว่ะเมืองเขาดีว่ะ
คือถ้าเขาไม่มีบัตรประกันก่อนนาโนเขาก็หายเลยถูกไหม
หายเลยครับรออะไรครับ
หายได้หาย